อ่ะสวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพครับ เอามื้อนี้คุยกันอยู่ห่มไม้ห่มไผ่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ชิวๆบรรยากาศชิวๆเบิ่งสาแหง <laughs> นะครับพี่น้องอ่ะมีหลายท่านอ่าโทรมาปรึกษาหารือนะครับก็ต้อง อย่างแรกก็ต้องขอกราบอภัยพี่น้องเป็นอย่างสูงนะครับบางเทื่อโทรมาขวัญใจชาวทุ่งกำลังติดพันเนี่ย <laughs> ติดพันกับเวียกติดพันกับธุระนะครับพี่น้อง นะครับอาจจะบ่ได้รับสายผู้บางท่านก็ใส่ตั้งแต่ตีห้าพุ่น อ่ะยังฟังขี้ตาอยู่กับมีนะครับ ผู้บางท่านก็โทรมาช่วงสองโมงสองโมงกว่าๆเนี่ยอ่าซึ่งถ้าเป็นวันปกติขวัญใจชาวทุ่งก็เห็นงานเนาะพี่น้องเนาะนะครับเป็นพัดโล่งนะครับปัดปัดกวดกวดถูถูทำความสะอาดบริเวณหดน้ำต้นไม้อ่าครับอยู่ อบตนะครับก็อาจจะบ่ได้รับ สายของพี่ของน้องเนาะบางเทื่อยามมื้อเช้าแบตเป็นเบิด ซาดถิ่มไว้อยู่ห้องขวัญใจชาวทุ่งเห็นงานอยู่ข้างนอกบ่ได้ยินจังซี่นะครับพี่น้องต้องขออภัยพี่น้องเป็นอย่างสูงบ่ได้เจตนาว่าจะบ่รับบ่หยังนะครับพี่น้องนะครับแต่ <coughs> แต่ถ้า ว่างนะครับก็ได้รับสายพี่สายน้องนะครับ อ่ะครับมีพี่น้องหลายท่านโทรถามมาคุยเกี่ยวกับ ขวัญใจชาวทุ่งว่าท่านอืมนะครับ พ่อจะให้คอกระจ่างได้บ่นะครับเพื่อนบอกว่า อ่า อากาศเป็นพิษ ก็ได้ยินมาแล้วก็หู้มาแล้วอากาศเป็นพิษเป็นจังได น้ำเป็นพิษก็หู้มาแล้วอาหารเป็นพิษก็หู้มาแล้วกินเข้าไปท้องเสียขี้ซ่าขี้ซ่าขี้เหี้ยขี้ห้วยอาหารเป็นพิษ เลือดเป็นพิษ อากาศพ่อจะหูแน่อยู่มาสั่นเลือดเป็นพิษก็คือการติดเชื้อในกระแสเลือดนั่นเองพี่น้องนะครับเฮ็ดให้เสียชีวิตได้เร็วนะครับแต่ว่าดินเป็นพิษนี่ที่สันว่าก็จะชาวทุ่งพ่อจะมีขอกระจ่างบ่สั่นดินเป็นพิษว่าสั่น อันนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็เลยจะมาคุยกับพี่กับน้องเกี่ยวกับ ดินเป็นพิษเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ดินเป็นพิษจะมีสองลักษณะนะครับพี่น้องลักษณะแรกก็คือเป็นพิษโดยตรงกับพืช ก็คือ เมื่อเป็นพิษขึ้นมาแล้วพืชได้รับผลกระทบทันที ถึงจะบ่ตายแต่ก็ข้างเหลืองแต่สุดท้ายก็ตายกับดินเป็นพิษ ชนิดต่อมาก็คืออีกประเภทหนึ่งก็คือดินเป็นพิษที่บ่มีผลกระทบกับพืช แต่หากมีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมกับสิ่งมีชีวิตกับคนเฮา กับสิ่งมีชีวิตเล็กๆในดินหรือจุลินทรีย์นะครับ นะครับนะเอิ้นว่าถ้าลักษณะที่สองเนี่ยเขาเอิ้นว่าดินปนเปื้อนสารเคมีหรือดินปนเปื้อนสารพิษนะครับพี่น้องนะครับ ลักษณะที่สองนะครับอ้าวว่าเรื่องดิน เป็นพิษก็นะครับพี่น้อง ดินเป็นพิษในทางเกษตรกรรมหมายถึงดินที่ มีสภาพที่ไม่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชว่าง่ายคือดินที่ใส่ปลูกพืชบ่ได้ถ้าปลูกพืชลงไปจะมีปัญหาทันทีอาจจะเฮ็ดให้พืชโตซ่าเหลืองบ่ให้หมากให้ผลหรือสุดท้ายก็ตายนะครับในเอิ้นว่าดินพิษ ดินพิษในทางเกษตรกรรมที่เห็นกันชัดๆก็คือดินเปรี้ยวจัดหรือดินเป็นกรดจัดแม่นบ่ครับพี่น้องนะครับซึ่งพี่น้องพ่ออยู่ทั่วๆไปพ่ออยู่ตลอด โอกาสที่พี่น้องจะพบดินเปรี้ยวจัดนี่เป็นไปได้สูงนะครับสาเหตุมาจากอย่างพี่น้องดินเปรี้ยวจัดนะครับอาจแรกก็คือเกิดจากธรรมชาติ เกิดโดยธรรมชาติของมันเองไม่มีไผเฮ็ดละมันเป็นเองนะท่านอย่างเช่นบริเวณที่มีดินเหนียว น้ำท่วมขังอยู่ตลอดคือคือดินที่มีความชื้นสูงอยู่ตลอดเนี่ยครับ จะเป็นดินเปรี้ยวเนื่องจากว่ามันจะมีการละลายแร่ธาตุบางชนิดออกมาในดินหลายจนเกินไปเช่นอลูมิเนียมนะครับพี่น้อง เมื่ออลูมิเนียมละลายออกมาหลายจนเกินไปมันจะไปดูดซับกับธาตุนะครับหรือมันจะไป ดูดซับกับธาตุที่เป็นประโยชน์กับพืชเช่นธาตุฟอสฟอรัสธาตุโพแทสเซียมนะครับ เฮ็ดให้พืชขาดธาตุฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมนะครับบ่ใหญ่ นะครับอีกอย่างหนึ่งก็อลูมิเนียมถ้ามีหลายเกินไปก็เป็นพิษกับพืชโดยตรงนะครับพี่น้องเฮ็ดให้ระบบรากของพืชเสียหายเปื่อยเน่า สุดท้ายเซ็ตเนาะพี่น้องเนาะนะครับนี่เอิ้นว่าดินเปรี้ยวดินเปรี้ยวจัดนะครับอันนี้เกิดโดยธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะนะครับโดยเฉพาะที่ลุ่มน้ำท่วมขังอยู่ตลอดต่อมาก็ อีกเกิดอีกประเภทหนึ่งก็คือเกิดจากการกระทำของมนุษย์เฮาบ่เนี่ยมันเป็นดินอยู่ดีๆนี่ละปลูกผักปลูกหญ้าปลูกข้าวปลูกน้ำกินอยู่งามๆนี่เกิดจากการใส่ที่ดินที่บ่ถูกต้องบ่เนี่ยอย่างเช่น การใช้ปุ๋ยเคมีเพียงอย่างเดียวในปริมาณมาก ตลอดกันติดต่อกันอยู่เรื่อยๆอยู่หลายๆปีทุกๆปี นะครับเขาให้ใส่ ห้าสิบกิโลต่อไร่ขอยย่านมันงามหน่อยก็บายร้อยกิโลต่อไร่เลย แล้วก็ใส่มาทุกปีทุกปีแรกๆก็อาจจะให้ผลผลิตดีอยู่ดอก ยาม สุดท้ายก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับผลผลิตก็ลดลงลดลงสภาพของดินก็เสียไปเรื่อยๆบัดนี้นะครับ สภาพของดินก็แย่ไปเรื่อยๆกลายเป็นดินที่มีลักษณะเป็นกรดอย่างรุนแรงขึ้นมาก็มีนะครับโดยเฉพาะปุ๋ยเคมีที่มีองค์ประกอบเป็นแอมโมเนียมเนาะปุ๋ยยูเรียนะครับที่ เปลี่ยนสภาพไปอยู่ในรูปของแอมโมเนียมแอมโมเนียนะครับตัวนี้จะเฮ็ดให้ดินเป็นกรดนะครับพี่น้องเฮ็ดให้ <coughs> โครงสร้างของดินเสียไปนะครับจากดินร่วนซุยก็กลายเป็นดินแน่นทึบแข็งกระด้างมีความเป็นกรดสูงดินเปรี้ยวสูงนะครับพี่น้องปลูกพืชหยังก็บ่อย่างงามอันนี้เอิ้นว่าดินเป็นพิษนะครับพี่น้องหรือบ่ซั่นก็เป็นดินที่มีลักษณะเป็นด่างจนเกินไปเช่นอาจจะมี ผึกของปูนขาวปะปนอยู่หลาย นะครับพี่น้องนะครับอันนี้ก็เป็นดินดินที่มีความเป็นด่างจนเกินไปก็เฮ็ดให้แมกนีเซียมกับแมงกานีสละลายออกมาหลาย จนไปขัดขวางการทำงานของธาตุฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมอะไรนี่ก็ได้หลายก็บ่ดีหน่อยก็บ่ดีนะครับพี่น้องนะครับถ้ามันด่างจนเกินไปเช่น ดินมีค่าความเป็นด่างตั้งแต่เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองขึ้นไปนี่นะครับจะมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชนะครับพี่น้อง นะครับอาจจะเกิดจากการใส่วัสดุปูนทางการเกษตรที่เกินความจำเป็น ใส่บ่กะบ่เกณฑ์เนาะพี่น้องเนาะนะครับเฮ็ดให้ดินเป็นด่างสูงนะครับอีกต่อมากะดินพิษอีกชนิดหนึ่งที่มีผลกับพืชก็คือดินเค็มนะพี่น้องเนาะ ที่มีเกลือละลายอยู่หลายจนเกินไปนะครับอาจจะเกิดจากธรรมชาติก็ได้เช่นหน้าเกลือหรือสั้นน้ำใต้ดินจังซี่หรือบริเวณที่มีเกลือสะสมอยู่แล้วจังซี่นะครับพี่น้องหรือถ้าเกิดจากการกระทำของเฮาก็คือการเอาเกลือว่านใส่ต้นไม้หลายๆการใส่เกลือจนเกินความจำเป็นนะครับพี่น้องเพราะว่าเกลือบ่เป็นปุ๋ยนะครับอาจจะเฮ็ดให้เกิดการสะสมของอ่าอิหยังก็ล่ะ คลอไรด์ นะครับ <coughs> ก็คือเกลือนั่นเองพี่น้องนะครับ การสะสมของเกลือในดินหลายนะครับถ้าดินเข้มแล้วมันแก้ยากเด้พี่น้องนะครับแก้ยากนะครับฉะนั้นอย่าเฮ็ดให้มันเข้มนะครับ <laughs> อย่าให้มันเข้มอ่ะคือเฮ็ดอยู่ในกินคือกัน เฮ็ดจางๆไว้คันบ่จะคันมันยังอย่าบ่อยากกันพอดีอยู่ก็เหยาะน้ำปลาเหยาะเกลือไปจักหน่อยนะครับแต่ถ้าเฮ็ดเข้มไว้จะมาแก้ไขให้มันจืดมันจางหรือให้มันพอดีมันยาก ดินคือกันพี่น้องถ้ามันเข้มแล้วมันแก้ไขยากนะครับต้องใส่ระยะเวลานะครับอันนี้เอิ้นว่าดินเป็นพิษโดยตรงเอาบัดนี้อวยมาหาดินปนเปื้อนบัดนี้นะครับดินปนเปื้อนเนี่ยครับถ้าเกิดตามธรรมชาติก็คืออาจจะเป็นว่าแหล่งกำเนิดของดินนะครับเช่นบริเวณนั้นอาจจะมี สารพิษ แร่ธาตุที่มันเป็นพิษเจือปนอยู่แล้วจังซี่นะครับพี่น้องเช่น การระเบิดของภูเขาไฟนะครับพี่น้องบ่แม่นว่าจะนำแต่แร่ธาตุที่เป็นประโยชน์มาให้พืชผักเด้อาจจะมีแร่ที่เป็นพิษติดมานำเช่นพวกสารหนูแคดเมียมสารตะกั่วสารปรอทพวกนี้นะครับติดมานำนะครับอันนี้เกิดจากธรรมชาติซึ่งโอกาสเป็นไปก็เป็นไปได้ยากเนาะพี่น้องแต่ที่เป็นไปได้เร็วเห็นอยู่ปัจจุบันนี่ก็คือเกิดจากน้ำมือมนุษย์ดินปนเปื้อนนะครับตัวนี้ไอ้ดินปนเปื้อนเนี่ยจ้างต่างจากดินพิษจังไดเนี่ยถ้าดินเป็นพิษก็คือมีผลกับพืชโดยตรง พืชตายพืชเจริญเติบโตบ่ดีพืชพืชบ่ใหญ่มาเถอะถ้าดินปนเปื้อนเนี่ยครับ บางครั้งอาจจะไม่มีผลกับพืชเช่นปนเปื้อนสารพิษ ยาฆ่าหญ้า ยากำจัดแมลงนะครับพี่น้องเขาฉีดพ่วนพ่วนพ่วนไปเลยอ่าไอสารพิษแล้วนี่ไปปะปนอยู่ในดินไปปนเปื้อนอยู่ในดินแต่ว่าพืชก็บ่มีบ่มีผลกับพืชเพราะว่ามันบ่ทำอันตรายให้พืช นะครับพี่น้องแต่มันจะมีผลกับหยังล่ะ กับตัวคนเฮาเองซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตว่าไงคือเป็นเป็นสิ่งที่มีเลือดมียางเนี่ยจะเป็นพิษทันทีนะครับพี่น้องนะครับ พวกแมลง พวกสัตว์เล็กๆในดินพวกไส้เดือนกิ้งกือ นะครับแม้กระทั่งพวกจุลินทรีย์ต่างๆนะครับเจอพิษเข้าไปก็มีโอกาสเซ็ตบักกงดองคือกันอาที่สำคัญที่สุดก็คือกับคนเฮาเนี่ยแหละนะครับพี่น้อง ไอไอการปนเปื้อนของสารแล้วนี่ครับเกิดจากการใส่ของเกษตรกรเองเกิดจากการการกระทำของเกษตรกรเองอย่างเช่น ฉีด ฉีดสารเคมี เกินไปนะครับ ฉีด นำโพด ฉีดในปริมาณเข้มข้นนะครับใส่โดยบ่ได้เข้าใจหรือเกิดจากความมักง่ายนะครับหมักนาวสองต้น มีบ่วงมาเจาะ ที่กิ่งไล่เอาก็ได้อยู่ดอกแต่ว่ามักง่ายยาต่ำเขาเลยจวดเลย มีที่ดินอยู่หนึ่งงาน หญ้าขึ้นมาที่กิ่งตัดก็ได้ สากก็ได้พ่วนก็ได้ เสียหญ้าก็ได้ แต่มักง่ายยาฆ่าหญ้าต่ำจวดเขานะครับสารพิษแล้วนี่จะไปตกค้างอยู่ในดินนะครับพี่น้อง ไปปนเปื้อนเขาเรียกว่าสารปนเปื้อนในดินนะครับ เมื่อปนเปื้อนคักๆฝนตกมานะครับมีการชะล้างบังเอิญว่าอยู่ใกล้แม่น้ำลำคลอง ใกล้แหล่งน้ำที่เขาใส่อุปโภคบริโภคใส่หาอยู่หากินนะครับสารพิษแล้วนั่นก็จะไหลลงแหล่งน้ำลำคลองกลายเป็นสารปนเปื้อน หอยปังน้อยซ้ำเพแต่ว่าหัวท่อนี่ มันเป็นสร้างถือยา ปลาดุกก็มีแต่หัวตัวจ้อยๆยาวๆคือดาบนี่ นะครับเอิ้นนะเอิ้นว่าสารปนเปื้อนถ้านักๆเขานะครับจะก่อมะเร็งให้กับสิ่งมีชีวิตโดยเฉพาะคนเพราะว่าสารปนเปื้อนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับล้วนแต่เป็นสารก่อมะเร็งทั้งนั้นแม่นบ่พี่น้องนะครับ อ่ามันแต่ไปสะสมในร่างกายฮะสะสมอยู่ไสล่ะสะสมอยู่ในตับพี่น้องเพราะว่าตับเนี่ยเป็นเอ่อเป็นอวัยวะที่ใช้กำจัดของเสียในร่างกายอ่ามีพิษมีเพิษเข้าไปตับนี่จะเป็นตัวทำลายพิษนะครับแต่ถ้ามันมีหลายเนี่ยมันจะทำลายตับเองนะครับพี่น้องสารพิษที่ปนเปื้อนอยู่ในน้ำที่เราเห็นเห็นกันอยู่นี่ก็มีสารตะกั่วจากโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆที่ปล่อยน้ำเสียลงแหล่งน้ำลำคลองเนาะพี่น้องเนาะหรือปล่อยลงน้ำดินนะครับสารตะกั่วสารหนูสารแคดเมียมสารโลหะหนักต่างๆพวกทองแดงพวกสังกะสีพวกนี้แหละนะครับที่อยู่ในรูปที่บ่เป็นประโยชน์กับพืชเด้แต่ว่าหากเป็นพิษกับสิ่งมีชีวิตนะครับอันนี้เอิ้นว่าสารปนเปื้อนนะพี่น้องเนาะในการแก้ไขนั่นนะครับเมื่อมันปนมามันก็แก้ไขยาก แต่ก็ดีจังหนึ่งคือสารพิษทุกมื้อนี้นะครับ อายุของเขาสั้นนะครับหมายถึงว่าอายุในการ ปนเปื้อนอายุที่อยู่น่ะมันหน่อยนะครับมันสลายตัวได้เร็ว สิบมื้อสิบสี่มื้อเดือนหนึ่งสองเดือนกับประมาณนี้นะครับก็สลายตัวโดยเฉพาะสารที่ใส่ฉีดกำจัดศัตรูพืชเนาะฉีดบงฉีดแมงยาฆ่าเพลี้ยต่างๆนะครับเดือนหนึ่งสองเดือนก็สลายตัวไปตามธรรมชาติแล้วนะครับบ่บ่ตกค้างแต่ช่วงที่มันบ่ทันสลายตัวเนี่ยบังเอิญว่ามันไปอยู่ในแหล่งที่ อ่าแหล่งน้ำหรือไปอยู่ในพื้นที่ที่เราต้องใส่ ต้องคุกคีต้องอยู่น้ำตลอดนะโอกาสที่เราจะได้รับสารพิษก็มีหลายนะครับพี่น้อง นะครับอันนี้เอิ้นว่า สารปนเปื้อนหรือดินปนเปื้อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับดินปนเปื้อนเนี่ยบ่เป็นพิษกับพืชนะครับ ไม่เป็นพิษกับพืชเช่นปนเปื้อนยาฆ่าแมง นะครับพี่น้องปนเปื้อนสารพิษอย่างอื่นที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับที่เป็นพิษกับมนุษย์เนี่ยบางเทื่อกับกับพืชกับบ่มีผลแต่นะครับบางเทื่อมันกลับไปสะสมอยู่ในในเซลล์ของพืชคือกันนะครับเมื่อมนุษย์ คนเฮากินบริโภคเข้าไปกะสะสมในร่างกาย นะครับแม้แต่ปุ๋ยบางชนิดนะครับเมื่อมันหลายจนเกินความจำเป็นมันก็ไปสะสมอยู่ในพืชอยู่ในรูปอีกรูปหนึ่งอย่างเช่นพวกไนโตรเจนแม่นบ่พี่น้องเมื่อมันไปสะสมอยู่ในพืชหลายๆนะครับเอิ้นเอิ้นว่าไอ้มันจะอยู่ในรูปของไนเตรต นะครับไปสะสมอยู่ในรูปของไนเตรตอาจจะอยู่ในส่วนต่างๆของพืชในต้นในใบในหมากในดอกในผลนะครับไอ้ไนเตรตตอนนั้นเมื่อร่างกายเขารับเข้าไปนะครับมันจะเปลี่ยนเป็นไนไตรบัดนี้เป็นสารก่อมะเร็งทันทีนะครับพี่น้องฉะนั้นนะครับอันใดถ้าเกินไปหลายก็บ่ดี ถ้าน้อยหลายก็บ่ดีต้องอยู่ในความพอดีพอดีนะครับแต่ที่ ที่หลายก็บ่ดีน้อยก็บ่ดีนั่นก็คือสารพิษหรือสารเคมีที่พี่น้องเขาใส่ในการเกษตร บ่ว่าจะเป็นยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าอันนี้ถ้าเป็นไปได้ยาให้มีจะดีที่สุดนะครับพี่น้องทุกอย่างที่เขากินต้องปลอดภัยแหล่งน้ำที่เขาใส่ต้องปลอดสารจังซี่นะนะครับพี่น้องอ่ะหวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจเนาะเกี่ยวกับ อ่าอีกก็ <coughs> ดินเป็นพิษกับดินปนเปื้อนนะครับพี่น้องก็มีโทษ คล้ายๆกันแต่ลักษณะการเกิดก็ต่างกันดังที่บอกนะครับ <coughs> สำหรับการแก้ไขนะครับอันนี้ต้องอาศัยระยะเวลาจังน้อยบัดนี้นะครับอย่างเช่นการใส่จุลินทรีย์ต่างๆลงไปในดินนะครับพี่น้องอ่าจุลินทรีย์บางชนิดก็สามารถผลิตกรดน้ำส้มกรดแลคติกกรดซัลฟูริกกรดไฮไฮโดรลิกโอ้ไฮโดรลิกนี่บ่แม่นกรด <laughs> น้ำมัน <laughs> นะครับพวกกรดซัลฟูริกกรดน้ำส้มกรดอินทรีย์ต่างๆพี่น้องนะครับอ่าบางกรดก็มีคุณสมบัติในการดูดจับ ลาสารพิษหรือโลหะหนักต่างๆแล้วก็ทำลายเนาะย่อยสลายได้นะครับในบางตัวเนาะ นะครับ การเติมจุลินทรีย์ต่างๆไปในดินอยู่เรื่อยๆนะครับก็จะเป็นการฟื้นฟูดินแล้วก็ปรับสภาพดินให้กลับขึ้นมาอุดมสมบูรณ์คือเก่านะครับสารพิษที่สะสมอยู่หันก็อาจจะค่อยๆเจือจางสลายไปก็ได้นะครับพี่น้อง นะครับ <coughs> บอกแล้วว่าการแก้ไขมันยากการป้องกันดีที่สุดนะครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าคงจะเข้าใจเนาะดินเป็นพิษกับดินปนเปื้อนสารพิษนะครับพี่น้องมีสองประเภทนะครับเกิดจากธรรมชาติและเกิดจากการกระทำของเฮานี่แหละนะครับพี่น้องนะครับอ่าหู้แล้วบัดนี้อันใดสิเป็นพิษอันใดบ่เป็นพิษ อ่าพี่น้องนำไปปฏิบัติเนาะพี่น้องเนาะนะครับการใส่ปุ๋ยใส่ยาใส่หยังก็ได้ก็อยู่ให้ความจำเป็น อ่าใส่ในปริมาณที่อ่า ตามกฎตามเกณฑ์อย่างเคร่งครัดนะครับพี่น้อง นะครับจะบ่ได้เกิดพิษเกิดภัยนะครับเอาคลิปหน้าพ้อกันไหมพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับคือมืดเขามืดเขาเนาะบัดนี้เนาะ